อะไรวันนี้เรา
รับทรัพย์รับทรัพย์
อ๋อ
โอเคไป พร้อมไหมไปไปไป ไปจ้ะ ช่วงนี้เดินสายแบบรับงานแน่นมากเป็นไงบ้าง
โอ้วันนี้สี่งานแบบ รับงานชนกันเด้อมือนี่เด้อต้องขอโทษขออภัยแบบว่าตื่นขึ้นมา10
อ๋อ
โมงเพิ่งรู้ว่าตัวเองรับงานไว้ก็มันรับหลายคนเนาะแต่ว่าก็ไปทันอยู่
อา
นะครับวันนี้ก็เวทีที่สี่แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณ FC งานสุดท้ายด้วยที่แบบตั้งใจรอแล้วก็เหมือนร้องแค่ไม่กี่เพลงเพราะว่าเขามีเวลาน้อยมากมันอยู่กลางเมืองก็อย่างที่เห็นน้องคุณพี่น้องเมื่อกี้ก็คือขอให้เราได้แค่2-3เพลงหนึ่ง
อืม อืม
นะครับแต่ว่ากับ FC ก็มาให้กำลังใจก็ดีใจมากครับ
อืมเป็นยังไงบ้างตั้งแต่แบบว่าเห็นว่าเราออกงานตลอดเลยพวกไลฟ์สดอะไรเงี้ยตั้งแต่หลังจากเกิด
อืม พอ
drama มาอย่างเงี้ยอันนี้ยังมีติดต่อเข้ามาอีกเพิ่มอีกไหมคะ
<laughs> ก็ยาวอยู่ครับยาวถึงนู่นแหละสิ้นปีนู่นแหละครับคิวล่าสุดแล้ว
เออ
คิวคอนเสิร์ตก็เข้ามาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็มันเป็นแบบว่าเราเปิดตัวค่ายเพลงใหม่แล้วก็เหมือนงานเรามันเพิ่งเผยแพร่แล้วคนก็เพิ่งเห็นเขาก็อยากจ้าง
อืม
นะครับ
อืม
เรียกว่าตอนนี้โกยเงินไปแบบ10 ล้าน20 ล้านเลย
ใครพูดพี่มดดำเหรอ
<laughs> ยังไงคะ
นับดูก็คือมัน10อะไรแล้ว
เออ
อะไรนะ
มีราคาสินค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
10 อะไรแล้วไหม
อ๋อ ก็ถามว่ามันถึงไหมมันก็อาจจะถึงแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็เยอะเพราะว่าบุคลากรเราลดอะไรมันมีทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายก็ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะ
อืม
แค่เขาแบบพูดมาเฉยๆ
อืมแต่พอเราออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเหมือนดวงเราก็ปังขึ้นปังขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถามว่าดวงปังจากอะไร มันก็ไม่ได้ปังจากออกมาจากใครนะมันน่าจะเป็นกับคนสังคมคิดไปแล้วก็ความ FC มันก็เมตตาผมไม่กล้าคิดว่าออกมาจากที่ไหนแล้วดีขึ้นหรือสูงขึ้นเพราะเราก็เป็นคนเดิมนะครับ
อืม
อืมคิดยังไงบ้างกับที่หลายคนเขามองว่าเหมือนเราตอนนี้เราได้งานเพราะว่าเป็นเพราะว่ามัน drama มาจาก drama อะไรอย่างเงี้ยกระแสด้วย
เกี่ยวกับ กระแสที่ผ่านมาด้วย
ก็ มันก็อาจจะมีส่วนตรงนี้ด้วยแต่ว่าถ้าเขาไม่ติดตามเราเขาก็คงไม่จ้างเรามั้งใช่ไหม
อืม
ต่อให้เราดราม่าแค่ไหนถ้าเขาไม่ชอบเขาคงไม่จ้างแต่เขาอาจจะเป็นแฟนคลับอยู่แล้วอย่างนี้นะครับ
อืม
คิดว่าชีวิตช่วงนี้ปังขึ้นบ้างคะเพราะงานรุมตลอดอย่างเงี้ย
ถามว่าปังขึ้นบัว ก็ยังไม่กล้าใช้คำนี้แต่ว่าน่าจะดีขึ้นถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งครับ
อืม อย่างประเด็นล่าสุดมันมีในเรื่องของที่การเราเอาโพสต์รูปลงเนาะที่ว่าจะมาร่วมงานวันเนี้ยที่โซสตรีทมันเหมือนไม่มีรูปน้องเพลง
อ๋อตอนแรกมีนะ
เอออันนี้เกิดอะไร อ่ะตอนแรกมีแล้วตอนหลังก็ไม่มีนี่เกิดอะไรขึ้นยังไงคะ
น่าจะเป็นผิดพลาดทางกราฟิกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า
อันนี้ผมไม่รู้เพราะผมวิ่งงานทั้งวันเลย
อ่า
คือผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยก็ต้องถามฝ่ายกราฟิกแต่ว่า ถ้าจะถามว่าไม่มีรูป รูปแรกก็มีอยู่นะ
อืม
รูปไม่มีคนอื่นรูปแรกก็มีเหมือนกันมันมาแล้วแต่กราฟิกด้วยแ
อืม
อืม
ต่งานเราคือโตเกียวมิวสิกเราไม่สามารถบอกว่าใครมาได้ไม่มาได้แต่ว่าผมมาทุกงานอยู่แล้วแต่เด็กๆบางทีก็ไปโรงเรียนนะครับเหมือน
อืม อืม
อืม
วันนี้ก็มาครบทุกคน
อืมอย่างด้วยความที่มันกระแสมันปังขนาดนี้เรื่องของการโชว์ของน้องๆแต่ละคนเรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการโชว์อะไรงี้ให้มันดูน่าสนใจขึ้นไหม
ถ้าได้ดู EP 2เมื่อกี้ที่อยู่ในกลุ่มปิดก็จะรู้ว่าเราดีขึ้นเราสนุกขึ้นขนาดไหนนะครับ
อ่า
เราก็ปรับมากที่สุดว่า เด็กๆมันเยอะครับเด็กมันเยอะแล้วก็เดี๋ยวเรารอเสริมทัพด้วยนักร้องหญิงจาก
อืม
ที่เราจะออดิชั่นวันที่15นี้ครับ
คนนั้นเป็นใคร
อืมคนนั้นเป็นใครคะ
ก็เป็นคนที่ชนะไงฮะ
อ๋
เออ
เพราะเราเอากรรมการแบบ
อ
คุณครูหรือแบบ influ มาตัดสินเลยเราจะไม่ตัดสินใจเองครับ
เป็น
อืม
เพื่อความยุติธรรม
เป็นคนมีชื่อเสียงมีสังกัดไหม
ไม่เราไม่เอาคนที่ช่ำชองเราเอาคนใหม่เลยเพราะเราคอนเซ็ปต์คือให้โอกาสเยาวชนรุ่นใหม่ที่อายุ20ปีขึ้นไปเข้าผับเข้าบาร์ได้
อืมเพราะฉะนั้นก็คือวันที่15ที่จะได้นี่ก็คือสดใหม่แน่นอน
สดใหม่ก็ต้องสดใหม่อยู่แล้วครับก็ไม่เอาคนที่แบบว่า คือถ้าเบื่อแล้วก็บ่อยากเอามาเนาะก็อยากเอาไม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องได้รับชมรับฟังกันกะ15คัดเข้า10คนแล้วก็16ก็3คนเอ้ย4คนสุดท้ายเพื่อจะไปชิง คนเดียวครับ
อ
อืม
แล้วอย่างน้อืงเพลงล่ะคะ
ม
ยังอยู่กับโตเกียวมิวสิกไหมคะ
วันที่14นี้วันที่14นี้มีแถลงการที่ขอนแก่นแน่นอนครับเชิญพี่ๆนักข่าวไปฟังด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ
14นี้ที่บริษัทครับ
วันนี้จะเป็นนั่ง
อ๋อ
อย่าง
แถลงพร้อมน้องเพลง
พร้อมแล้วก็แพลวด้วยไหมคะ
เพราะ แม่แพรวน่าจะมาอยู่นะที่เขาจะมาอยู่นะครับเห็นโทรมาว่าจะมาอยู่เพราะอยากมาอยู่ครับ
เออ อื
อืม
มๆๆๆอย่างล่าสุดเห็นความปังอะก็คือทางยุโรปเขาติดต่อมาแล้ว
อ๋อยุโรป
สายยุโรป
ก็อยากได้ก็ถามมาในหลายๆงาน
อืม
อืม
เอาแบบ ครบทีมบ้างไม่ครบทีมบ้าง
อืม
แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะได้ไปครับ
อืมความ
อืมแล้วอย่างนี้เราจะพาน้องๆไปยังไงเพราะว่า
ในเรื่องของวีซาต่างๆหรือว่าแบบ
เออวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นผู้จัดเขาต้องทำอยู่แล้วเนาะผู้จัด
เออ
อ๋อ
คอนเสิร์ตเขาต้องมีวิธีการทำของเขาอยู่แล้วว่าเราจะไปยังไงเ
อืม
อืม
พราะว่าการคอนเสิร์ตคนไทยในยุโรปมันก็มีบ่อยอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ
อืมๆๆขออนุญาตย้อนวกกลับไปเรื่องของพอมันปังแล้วแบบค่าจ้างของทางเราอย่างเงี้ยมันจะมีการอัปค่า
อืม
อัพค่าตัวแล้ว
ตัวขึ้นไหมเพราะด้วยความสมาชิกของเรามันมีภาพมากขึ้นอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่ถึงแสนครับตอนนี้
อ๋อ
ไม่ถึงแสนไม่ถึงแสน
ราคาจับต้องได้
จ้างได้ครับจ้างเพราะเด็กหน่อยมีอาชีพมีงานมีคอนเสิร์ตออกแต่ละมือไม่ถึงแสนจ้างได้ครับตอนนี้แต่อนาคตก็ไม่รู้เนาะถ้าเกิดคนมันเยอะขึ้นก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมอย่างล่าสุดเห็นเป็นเหมือนไปลงดูดวงลง
ไปดูดวง เขาทักเราว่ายังไง
เออ
กับมืออะไรยังไ
บ้าง
เห็นหมอดูทักแรงอยู่นะ
ง
เออ
ทักว่าไงอ่ะ
ฮะ
ดวงจะไม่ได้อยู่กับคนรัก
ทำไมเขาแม่นจัง
เออ
ก็มันก็ ใครๆก็รู้แหละแต่ว่าเขาก็จะทักไปตามหน้าที่แต่ว่า เราไปหนึ่งแหละเนาะเราไปด้วยความสบายใจ
อืม
หน้าที่บทบาทเราต้องไปบางอย่าง FC ดูเขาต้องเข้าใจเนาะว่าเราไปทำอะไรอยู่
อืม
เราไปหนึ่งอยู่ในความเป็นจริงด้วยแต่ว่าเราก็ต้องอยู่ในความคือใครเชื่อใครเชื่อมันนะฮะเรื่องพวกนี้ครับ
แล้วบิ๊กเชื่อไหมครับเพราะว่าจริงๆมันบิ๊กเองก็มีดราม่ากับทางคุณแม่ด้วยแล้วก็มามีทางภรรยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม
เขาอาจจะดูแม่นหรือเปล่าเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้คุณแม่ก็กลับมาคืนดีกันแล้วนะ
เออ
เพราะคุณแม่ก็น่าจะเข้าใจเรามากขึ้นนะครับก็คุณแม่ก็ติดต่อกันขึ้นมาเดี๋ยวคุณแม่บินมาถึงไทยวัน น่าจะวันมะรืนนี้12 13นี้
อ
ครับ
ได้มีการยกหูคุยกันครั้งแรกอย่างพี่
ืม
ยกหูคุยครั้งแรกเมื่อวานก่อนครับ
อ่า
เมื่อวานก่อนคุณแม่โทรมาคุณแม่เป็นฝ่ายโทรมาตลอด
อืม
เออ
ครับก็คือผมยังไม่รับสายโทรมาเป็นอาทิตย์ไม่ได้รับ
อืม
ก็เมื่อวานนี้เพิ่งว่างก็เลยได้รับสายคุยกัน
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกแรก
แม่ก็บอกว่าแม่จะมาหาที่ จะนัดกันไว้อย่างนี้นะครับผมก็เลยไม่ว่างก็อาจจะเจอกันที่ขอนแก่น14ทีเดียวเลย
อ๋อ14คุณแม่ก็คือจะไปด้วย
แม่ก็จะไปขอนแก่นที่ออฟที่บริษัทเลยครับ
อ
วันพร้อมืแถลงการ
ม
ความรู้สึกแรกที่แบบได้คุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นยังไงบ้างลูก
เราก็ดีใจแหละเพราะว่าปีหนึ่งเราที่แบบ
ไม่ได้คุยเลย
ขาดการติดต่ออาจจะด้วยความไม่เข้าใจกันหลายๆอย่างนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้แหละ ก็เหมือนเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้น
อืม
แต่วันหนึ่ง มันถึงเวลาที่ต้องอะไรอะไรที่แน่นอนก็ไม่แน่นอนอะไรที่แน่นอนก็ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว
พายุสงบแล้ว
พายุสงบแล้ว อาจจะได้อย่างเสียอย่างได้เสียนั้นไปได้อันนี้คืนมามันอาจจะเป็นแบบนี้นะ
อืม
ผมเชื่ออาจจะเป็นแบบนี้อันนั้นเสียไปอันนั้นคืนมาอันนั้นคืนไปอันนั้นเสียมามันเป็นแบบนี้
งั้นแสดงว่า
ไม่มีใคร 100% อยู่แล้วอุ้ย 100% อยู่แล้วไม่มีใครเต็มที่อยู่แล้ว
งั้นแสดงว่าอนาคตข้างหน้าก็คือไม่แน่นอนเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
ไม่มีใครแน่นอนครับแต่เรารู้ตัวเราดีที่สุดทำดีคิดดีไม่ได้คดโกงใคร ช่วยเหลือคนให้โอกาสคนแค่นั้นจบ
อันนี้คุณแม่จะกลับมาอยู่ด้วยแบบถาวรเลยไหมคะหรือยังไงคะ
ต้องถามแกครับ
อันนี้
อืม
รายละเอียด
ผมไม่สามารถ ถ้าถามว่าจะมาอยู่ไหมไม่สามารถลิขิตชะตาของอื่นได้เพราะว่าคนเราก็มีครอบครัวหมดทุกคนแล้ว
อืม
ก็คือเราก็ปลูกฝังแบบ มาโดยตลอดว่า ทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตัวเองได้
อื
แล้วอย่างเนื้อคู่ล่ะคะ
ม
เนื้อคู่อะไรฮะ
ว่าเนื้อคู่เราอาจจะเป็นคนต่างประเทศต่างประเทศ
เนื้อคู่ตอนนี้ไม่ได้คิดเลยตอนนี้คิดแต่หาเวลานอน
เออ
จริงๆไม่เป็นไรดิเนื้อคู่ไม่น่าคิดได้แต่กินเขาก็ไม่ได้กินมื้อนี่ครับ
อืม
เพราะว่าหน้าที่เรามันเยอะมากหน้าที่เยอะก็หมายถึงว่าเรามีโอกาสที่แบบ
อืม
ทางเจ้าของแบรนด์ CEO หรือแบบทางเจ้าภาพให้โอกาสเราห้องกับรับเอาครับ
อืม
เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก
อย่าง
ก็สามารถใช้ได้แต่ผมไม่ว่าน้ำขึ้นผมเรียกว่ามีโอกาสดีกว่า
อืม อืมอย่าง limit การรับงานของเราต้องมีวางไหมว่า1วันต้อง2งาน3งาน4งานอะไรอย่างเงี้ย
ก็วันนี้4งานก็น่าจะไม่แบบไม่มีว่า4งานคุกี้น่าจะมีอีกอยู่4งานแต่ว่าจะขอไม่ขอรับแล้ว
อ๋อ
ขอรับแค่วันนึงไม่เกิน2เพราะว่าเสียงเรามันพูดไม่ได้เลยเราไปขายของให้ลูกค้าไม่ได้
อ๋อ อืมอืมๆ
ครับ
กลัวจะทำงานไม่เต็มที่ใช่ไหมคะ
เมื่อวันนี้ ไม่เต็มที่แต่วันนี้สี่งาน ก็รอดพ้นไปด้วยดี
เออ
นอนหลับแล้ววันนี้
วันนี้กวาดไปกี่ล้านครับ
ได้ยินข่าวว่ามาดามฟินอยากให้ผมไปเป็นครอบครัวมาดามฟินอยู่นะ ต้องให้ FC เชียร์เพราะว่าเห็นพี่ทรายบอกว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เป็นครอบครัวสูงมาก
ถ้ามันได้ก็คือหลายตัวมากเลยพรีเซนเตอร์ตอนนี้
มันจะชนกัน
น้ำหอมไม่รับพรีเซนเตอร์ใครนะ
อา
ครับ
เรียกว่าตอนนี้เนื้อหอมมากทั้งเรื่องงานเรื่องความรักสาวๆก็ทักกันมาเกรียวกราว
ไม่กล้าพูดคำว่าเนื้อหอมพูดว่าเรามีโอกาสที่จะ ได้รับสิ่งใหม่ๆดีกว่าครับ
อืม
แล้วค่าตัว
ความรักเปิดหรือยังคะ
อย่างที่บอกว่าไม่มีเวลาคิดเรื่องนั้นเลยกินข้าวนอนให้หลับ
อ่า
ทำงานให้คุ้มค่ากับที่เขาจ้างเงินเราแค่นั้นจบ
อืม อย่างล่าสุด
อาจจะมีคนจีบมาก็มีอยู่แต่ว่าเราไม่ได้มีเวลาอ่านเลยเพราะว่าแค่คุยกับอยู่กับน้องแต่ละวันเนี่ย ใช่น้องก็กันซีนนะเวลาคนเข้ามาจีบอะไร
เอ
นั่นนี่นู่นนะก็กันซีนเราอยู่นะ
อ อืมๆๆๆอย่างล่าสุดเข้าไปก่อนที่วันก่อนนี่แหละมันมี moment แบบเหมือนไปไลฟ์นี่แหละแล้วแบบทางเจ้าภาพเรียกเจ้าภาพเหมือนหมอลำเลย เจ้าของ product อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบให้เงินเราแบบ1,000,000ค่าเป็นพรีเซนเตอร์ไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็ให้เรียกว่าให้ไปตั้งหลักดีกว่า
อ๋อ
ครับ
เออๆๆ
ให้โอกาสเงินก้อนน่ะเหรอ
อืม
อืม
ก็ให้จริงๆผมก็ตกใจอยู่ว่าให้จริงๆ ตามจริงเราก็ไปดีลงานกันแบบปกติเนาะ
อืม
เราไม่คิดเราจะได้แบบนี้พอเขาวางแบบนี้เราก็ตกใจอยู่
เออ
ถามว่าเงินล้านเคยเห็นบอกก็เคยเห็นอยู่แต่ว่าเราตกใจอยู่เดียวเงินวางแล้วปึ้งหน้าเราล้านหนึ่งอ่ะ
อา อืม
เขาให้เฉยๆเลยเหรอคะ
อืม
เป็นของขวัญ
เพราะ
เป็นของขวัญ
อ๋อ
เป็นของขวัญเพราะเราเวลาไปทำงานนะเขารู้สึกว่าถ้าเราทำงานเขาได้เต็มที่เขาได้ผลประโยชน์ที่เต็มที่กำไรเต็มที่เขาก็จะให้ของขวัญเราเหมือนเราไปไลฟ์สดไปเล่าสองเนี่ยก็หลุยส์วิกตงวิกตองเขาก็ให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสินน้ำใจที่แบบว่าเราทำงานเต็มที่ให้เขานะอย่างเงี้ยนะครับ
อืมแสดงว่าหลังจากนี้จะมีแบบแบรนด์ต่างๆของพวกดาราหรืออะไรอย่างงี้มา
แล้วค่า
X กับเราไหมคะ
เยอะมากเลยต้องบอกว่าเยอะมากแต่ว่าผมก็อยากรับอยู่
เออ
อยากไปพ่อดาราหลายหลายอยากเห็นดารา
เออ
เพราะเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบว่าอยากเห็นดาราแต่ว่าเราก็อยากไปถ้าคิวว่างก็อยากไปอยู่ครับ
อืม
ค่าตัวตอนนี้กี่หลักคะของเราตอนนี้
บุยค่าตัวกี่หลักว่าสั้น เพื่อนเอิญเท่าไรก็ไปแล้วครับ
เออ
อืม
หา 3,000 4,000พอได้ขนาดนั้นก็ไปคือเรา แม่นี่หลี
เรามีแบบว่าอัพค่าตรงค่าตัวไหมคะพอเราดังแล้ว
ไม่อัพหรอกไม่อัพหรอกขอแค่มีคิวก็โอเคแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไม่ได้อัพ
เดี๋ยวไม่ได้อัพแต่ถ้าเกิดเต็มวงเราต้องอัพเพราะว่า
อ่า
แดนเซอร์เราก็เพิ่มมากขึ้นชุดเสื้อผ้าทีมงานบุคลากรเนี่ย เพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ
อืมอย่างเรื่องค่าใช้จ่ายในวงอย่างเงี้ยค่ะแบบค่าตอบแทนของน้องๆแต่ละคนอย่างเงี้ย กลัวไหมว่ามันจะมีปัญหาใดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบมีการพูดคุยกันแล้ว
ผมวางแผนให้แล้วว่าเด็กทุกคนต้องมีรายได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่
อ๋อ
การอยู่กับโตเกียวมิวสิกก็คือ
คิดมาให้แล้ว
รวย
ก็คืออยู่
อยู่กับโตเกียวมิวสิกรวย
พอ ก็คือว่าพออยู่พอกินไม่อดไม่อยากแน่นอน
อ๋อ
เพราะว่า ห้องพักก็คือ คุณมาติดแอร์เองเดี๋ยวบอสจ่ายค่าไฟให้จบ
อา
เออ
ดูคือค่าไฟค่าน้ำไม่ต้องจ่ายคือผมดูแลหมดแล้ว
อย่างออฟฟิศอันนี้ก็คือน้องๆในค่ายก็คือมาอยู่ด้วย
การ
จองห้องแล้ว
หรือว่าแบบจองห้องอ๋อ
จองห้องกันเป็นเหมือนหอพักเลย
อ๋อประมาณกี่ห้องคะตอนนี้
ครับ ตอนนี้มี12ห้องครับห้องนอน
การันตีความปังของเราหน่อยตอนนี้บิ๊ก
อ๋อ
การันตีไหมเราไม่การันตีด้วยคำพูดเราการันตีด้วยผลงานนะครับ
อืม ติดตามชมได้ใน EP 3
ใช่ EP 3เด้อฝากด้วยนะครับพี่น้องที่รับชมว่าจะเป็นทางใดเนี่ยนี่ทุกหม่องไทยลงไทยรัฐทีวีพูอย่างแน่ทุกอันเลยนะครับกะฝากไปซื้อบัตรแน่ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบัตร129 บาท นะครับอย่าถามเลยว่ากำไรเยอะไหมเพราะว่าบางคนอาจจะว่าอุ๊ยกำไรเยอะน้องเนี่ย
เออต้อง 20,000
เหมือนเครื่องเสียงเวทีเนี่ยเครื่องเสียงวันหนึ่งเนี่ยเขาเป็นแสนแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
นั่นนี่นู่นนักแสดงเสริมอะไรอ่ะมันเยอะมากแล้วแบบผมเช่าทุกอย่างเลยครับ
เออโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
รอบสอง
แล้ววันที่ 10